ร่อย
โอ้ยก็ถ้ารู้ว่าอร่อยอ่ะก็กินมาตั้งนานแล้วดิ
แกดูนั่นดิ คนนึงก็แต่งตัวดูดีมีฐานะ ส่วนอีกคนนึงก็ ขอทาน เหม็นเหม็นนะแก สกปรก
นั่นสิแก ไม่รู้มาคบกับขอทานสกปรกสกปรกแบบนี้ได้ไง
อ๋อฉันรู้ละ สงสัยคงโดนขอทานมันหลอกเอาแน่เลย
ไปกันเถอะแกฐานะอย่างเราเราไม่ควรมายืนเหม็นอะไรอย่างนี้หรอก
เหม็นอะไรหรอ
ก็กลิ่นพวกคนจนไงแก
<laughs> ไปดีกว่าไม่อยากได้กลิ่น
อย่าไปฟังเขาเลยนะ
ที่เขาพูดมันก็ถูกแหละ เธอไม่น่ามาเป็นเพื่อนกับขอทานอย่างเราเลย ต่อไปเนี้ยอย่ามาเจอกันอีกเลยนะ เธอเป็นลูกคุณหนู ส่วนเรา มันก็แค่ขอทานจนๆอะ
แต่เราไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ โพนี่ โพนี่เดี๋ยวก่อน
ทำบุญทำทานด้วยค่ะ5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ ทำบุญทำทานด้วยค่ะ
ทำบุญทำทานด้วยค่ะ5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ มีน้ำเปล่าด้วยนะคะขวดละ5 บาทค่ะ
น้ำเปล่าขวดละ5 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อย่างเงี้ย เป็นเพื่อนกันได้ยัง เอา รออะไรล่ะพูดสิ จะได้หาเงินไปซื้อหมูปิ้งให้คนไร้บ้านไง ทำบุญทำทานด้วยค่ะ5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ มีน้ำเปล่าด้วยนะคะขวดละ5 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะมีน้ำเปล่าด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หุยดูสิ วันนี้ได้เยอะมากเลยนะ
ใช่
ฉันให้
ไม่เป็นไร เธอซื้อน้ำมาเอาไปเถอะ
รับไว้เธอฉันให้จริงๆ